มาออกแล้ว คราวนี้เคลื่อนโพนำด้วยหมายเลขสองครับรู้ไม่จริง รู้ไม่จริงตามด้วยขวัญใจแม่พิมพ์ หมายเลขสี่ครับเสียสั่งสู้รู้ไม่จริงเสียสั่งสู้ ขวัญใจแม่พิมพ์ขึ้นเป็นมามาที่สามครับ อันนี้รู้ไม่จริง รู้ไม่จริง แรงขึ้นมาด้วยขวัญใจแม่พิมพ์ เป็นหมาที่สามครับรู้ไม่จริง รู้ไม่จริงเสียสั่งสู้ ขวัญใจแม่พิมพ์สอดใน คราวนี้ รู้ไม่จริงรู้ไม่จริงด้านนอกด้านนอกครับเสียสั่งสู้รู้ไม่จริงสั่งสู้รู้ไม่จริง สั่งสู้รู้ไม่จริงสั่งสู้สั่งสู้รู้ไม่จริง